ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้พบกับช่อง
มากับน้องสาวนะมากับน้องสาวนะครับ
น้องแตงโมขี้ดื้อนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาเลาะอยู่ที่บ้านบิงนะคะ มางานบวชนะคะ วันนี้ อันนี้จะเป็นพลายแซมสันนะคะ นี่นะคะ
สั้นนะครับ
แซมสันนะคะ มากันหลายเชือกเลยนะคะ นี่นะคะ รถแห่ก็มารอแล้วนะคะ
ดาวเคียงเดือนเนาะ
ดาว น่าจะ
ดาวเคียงเดือนปะดาวเคียงเดือนนะครับผมรถแห่นะครับ
ใช่
ดาวเคียง
มาหลายเชือกอยู่นะคะ มาช่วยนะคะ
หลายเชือกหลายเชือกนะครับ
วันนี้ก็พลายทองคำก็มาด้วยนะคะ แล้วก็พลายงามนะคะ พลายแซมสันนะคะ แล้วก็ พลายธันวานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็มาดู น้องช้างนะคะ หลายๆเชือกนะคะ มีแต่หล่อๆเลยนะคะ ในงานนี้นะคะ ไม่แพ้ใครที่ไหนเลยนะคะ ก็คือพลายแซมสันนะคะ หล่อมากเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ วันนี้มีสององค์นะคะสองนาคนะคะ ก็ทำพิธีการขึ้นอยู่นะคะ ทำพิธีการขึ้นนะคะ ขอขมานะคะ
อันนี้ หมุน
วันนี้นะคะ พ่อควานพังเป๊ปซี่ก็มานะคะ ควานหน่องนะคะ เป๊ปซี่นะคะ พังเป๊ปซี่นะคะ รับนาคอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
หรือเงิน รุดว่ะ เงินรุดอ่ะ
มีแต่สวยๆนะคะ รอๆเลยนะคะ ได้ยาวนะคะด้วยนะคะแบบบุฟเฟ่เลยนะคะ
ยิงปนเน้นหน่อยไหม
ทำพิธีการขึ้นอยู่นะคะตอนนี้ น้องหมาไม่กลัวช้างเหรอ
สวัสดีครับเน้นรุดเน้นรุด เอาหนึ่งครั้ง
อัดวิดีโออัดวิดีโอ นี่น้องน่ารักมากเลยนะคะเชือกนี้
เป็นเชื้อสายเดียวกัน
ใช่ไหมคะ
เออลูกอเบิร์ทั้งสอง
ลูกลูกพ่อเบิร์ดเหรอคะ
เออลูกอเบิร์
อ๋อ
อันนี้ก็ลูกอเบิร์
ลูกพ่อเบิร์ดมีแต่
อืม
สวยๆหล่อๆเลย <chuckles>
เออ อยู่ส่วนนี้
ถ้าได้งานเหมือนพ่อก็คือแบบสวยอยู่นะ <chuckles>
งามันไม่ใหญ่ งาพ่อ
อ๋อลูกพ่อเบิร์ด
มันยังไม่ทันเต็มเนาะ
ใช่
เออ20 กว่าปี
เหมือน ของน้าหนูก็เหมือนกันนะชื่อพลายสงกรานต์ก็คืองาแบบแยกเลย
เออ เออ มันเบิร์ด
ลู
มันเบิร์ดไปข้างเดียวนี่
กพ่อเบิร์ด
ไหน
พ่อมัน
นู่นไงธันวา
ลูกพ่อเบิร์ดนะ
ใช่ตัวนี้ด้วยนี่ไงเชือกนี้ด้วย
อันนี้ก็ลูกพ่อเบิร์ด
ใช่
เออคือ
สวยสวย
เอาเนี่ยนี่ไปทางแม่แดงไง
ใช่ รถแห่พร้อมแล้วนะคะตอนนี้แต่ ตอนนี้กำลังขึ้นช้างอยู่นะคะ
FC เยอะ
<chuckles> ไม่หนูก็เพิ่งเปิดนี่แหละค่ะ ใช่
ตัวนี้ยังไม่ได้ทำ
ใช่ไหมคะ
เออยังไม่ได้
อ๋อทำช่องเหรอ
ทำเขา
ลองไม่ลองเปิดช่องดูนะคะ อาจจะมีคนติดตามแบบคนรู้จักเยอะนะคะ
ไหนตัวใหม่เขาซื้อมาว่าที่เรียกนั่น
อืมนู่นไงค่ะทองคำ
เขาทำ
จ้ะ
เออนี่อ่ะ กี่มาไหนนี่ กี่
มา จากเหนือหรือเปล่าเชียงใหม่วะ
ทำไง
มาจากเหนือค่ะแต่ไม่รู้จังหวัดตากหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้หนูจำไม่ได้แล้ว นี่นะคะพลายทองคำ
อายุจรันนะอายุจรัน
น่าจะใช่จ้ะ
จะลูกเรือ อมเดียว
เตรียมนะคะ ตอนนี้รอนะคะ รอออกแห่นะคะ
ก็เดาคลังนะ
ร้อนมากเลยนะคะตอนนี้
เงินเพลงเงินเพลง
คอยดูว่าฝนจะตกไหมเนาะนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นช้างอยู่
โอ้ยมีอะไรจับเลยแล้วเลย
เนาะ โอ้ยเนาะ
เนี่ย
เสียงหวานมาก
ไอ้ไม่เนี่ย เงินนี่ช่วยจับอีก อะไรมันอันนี้เลยเนี่ยนะ
ทดสอบทดสอบสอบคุยสอบปาก Test test 1 2 2 2 ขออนุญาตทดสอบระบบสักครู่หนึ่งนะครับผม ด้านหลังมีรถไอติมขายด้วยนะครับผมด้านหลังรถแห่นะครับ รถไอติมแมกโนเลียครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเรียนเชิญซื้อไอติมกันได้ครับ
<laughs> ร้อนร้อน
Test 1 2 2 2 เอาครับผมสำหรับช่วงบ่ายนี้นะครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับไปถึงทางด้านคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพคณะเจ้าภาพเจ้างานทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพี่น้องชาวบ้านดิ่งนะครับผมอำเภอสตึกนะครับผมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ก็เป็นงานอุปสมบทนะครับของพระนาคนะครับ ช่วงบ่ายก็จะมีการแห่นาครอบหมู่บ้านนะครับวันนี้พบเจอกับทีมงานรถแห่ดาวเคียงเดือน Music on Tour จากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับพวกเรานะครับกับดาวเคียงเดือน Music on Tour อาจารย์นี้นะครับขออนุญาตทดสอบระบบเช็ค sound เช็คเสียงเตรียมความพร้อมกันก่อนสักครู่หนึ่งนะครับก่อนจะได้พาพี่น้องนะครับสนุกสนานในการแห่นาครอบหมู่บ้านในวันนี้นะครับผม
อากาศกำลังร้อนเลย
วันนี้สนุกสนานกันเต็มที่นะครับ3 ชั่วโมงพอประมาณนะครับผมกับทีมงานรถแห่ดาวเคียงเดือน Music on Tour นะครับลูกทุ่งหมอลำสตริงกันตรึมเพื่อชีวิตนะครับ
ได้ลิงพอลิงพอ
นักร้องหนุ่มกันตรึมหน้าตาดีครับผมวีระกันตรึมร็อก เป็นนักร้องกันตรึมที่หน้าตาดีที่สุดในโลกนะครับ
พี่แซมสันหางยาวมาก
បើថាគ្រប់ហើយក៏សូមអញ្ជើញนางรำเด้อបាទเด้อ ស្ដាប់អាយុសិនទៅបាទ ថាចូលដល់ខែប្រាសាទនាងអើយភ្លេងក៏ស្រស់ว่าโปรยโปรย ถ้าចូលដល់ខែប្រាសាទនាងអើយភ្លេងក៏ស្រស់ว่าโปรยโปรย ตึกวงอาเวยมเธอโอ้ย ลือตรัง นึกกนาเวียนเส เมตังอตุยตังอาทมเน นึงกเนียจะกองยง หลังพเน ว่าเทวตระเง เมตังอตุยตังอาทมนอ นึงกเนียจะกองยง หลังพเน นาเทวตระเง จึงคงอาเวยม บัดแม่ บัดเนียนเวียเส มาเนงเธอ นายานา สบายปีเนียงเนียงกนา สันนองสันกาย หลังจบมาประสา สบายปีเนียงเนียงกนาย สันนองสันกาย หลังจบมาประสา จึงกงอาเวโร มาเอนา เนียงเอ้ยบองเจ้าเมื่อเขา